สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ HobbitBike วิภาวดี สิบสองงามวงศ์วาน ห้าสิบสี่ นะครับ วันนี้เรามี Kawasaki Ninja ZX หก อาร์ สีดำเข้ามาใหม่นะครับ ที่สำคัญคือเจ้าของแค่มือเดียว แล้วก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าโลนะครับผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ คือเอาว่าเงินเดือนแค่ หมื่นห้าพัน เนี่ย หมื่นหกพัน เนี่ย คุณสามารถเป็นเจ้าของ ZX หก อาร์ สีดำเจ้าของมือเดียวคันนี้ได้แล้วนะครับ รถคันนี้มีกุญแจสองดอก แล้วก็มี book service ให้ครบเลยนะครับผม ก่อนส่งมอบทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนน้ำหล่อเย็นนะครับ ให้เรียบร้อย ถ้าคุณมีประวัติออกรถเนี่ย เคยออกรถเล็กมาแล้วมีประวัติเออบัตรเครดิตอะไรมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ออกรถจบศูนย์บาทได้เลย แต่ว่าขอผ่อนตรงๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อยหกสิบ บาท หกสิบ งวดนะครับ แต่ถ้าคุณไม่เคยมีประวัติอะไรมาแล้วเลยเนี่ย คือไม่เคยผ่อนรถเล็ก ไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยนะครับ ออกรถจบที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ ผ่อนเดือนละ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท หกสิบ งวด คือเอาว่าคุณไม่เคยไม่เคยขี่บิ๊กไบค์อะไรมาเลยอ่ะ มาซื้อ ZX หก อาร์ ขี่ได้เลยนะครับ มันเป็นรถที่ขี่ง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะ friendly นะครับ มันไม่ได้แรงเหมือนตัวพันพวก ZX สิบ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่ขนาด อาร์ หก ที่อยู่ข้างนอกนะครับ มันจะเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเพรียวกว่านะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบากว่านะครับ แล้วก็ซอกแซกในเมืองอ่ะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอนะครับ ของแต่งคงไม่ต้องรีวิวอะไร เพราะว่ามันเป็นรถเดิมๆนะครับสำหรับคนที่ชอบเงียบๆหรือว่าขับในหมู่บ้านนะครับผม ก็ เป็นรถมือเดียววิ่งน้อยมากนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ZX หก อาร์ เนี่ยจะมีสองโหมดก็คือ Full กับ Low นะครับ Full เนี่ยก็คือเปิดเต็มนะครับ เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพวิธีการเซตโหมดนะครับ ก็จะกดที่ select ตรงนี้ก็จะกระพริบให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเอา Full หรือเอา Low เวลาเราเอาก็กด select ไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี Kawasaki Traction Control เนี่ยการล้อฟรีการล้อยกกันอะไรเงี้ยครับ เป็นระบบค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ เราสามารถที่จะปรับระดับได้นะครับ ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เดี๋ยวขอลองลองเล่นดูก่อนนะครับผมอ่า ประมาณนี้นะครับ ปรับระดับได้ เราจะเลือกว่าจะเอาระดับไหนนะครับสอง สาม สามเนี่ยคือแบบเอ่อ safety แบบเต็มที่เลยนะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะปิดมันเลยก็ได้นะครับผม โอเค select ด้านบน ด้านบนเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะกดได้เนี่ยนะครับ เลื่อนขึ้นบนลงล่างนะครับ มันก็จะเลื่อนเรื่อยๆเป็น trip A trip B ส่วนกดด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นบอกกิโลเมตรต่อลิตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ตัวรถมีบอกเกียร์ มีบอกน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะ มีค่อนข้างจะครบสำหรับรถ หกร้อย ซีซี ที่ควรจะมีนะครับ ขี่ง่ายกว่า ZX หก ถามว่าถ้าไม่เคยขี่บิ๊กไบค์มาเลยขี่ได้ไหม ZX หก อาร์ คุณสามารถขี่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ขี่ง่าย ส่วนตัวผมเนี่ยลองขี่มาแล้วทั้ง อาร์ หก ZX หก อาร์ บอกเลยว่าผมชอบ ZX หก อาร์ มากกว่านะครับ ด้วยความที่รถมันเล็กกว่าแล้วเราตัวเล็กไงซอกแซกในเมืองมันสบายมากนะครับ feeling ประมาณว่าขี่นินจา สี่ร้อย นะครับนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซน นี่มันบัลเล่นะครับ มันลงพื้นมันบัลเล่ได้เลย ก็ถ้าเทียบกับ อาร์ หก แล้ว ขาไม่ถึงพื้นเลยนะครับสำหรับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ขาจะไม่ถึงพื้นคือมันจะบัลเล่มากแต่ว่า ZX หก เนี่ยด้วยความที่เบาะต่ำกว่านะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเบากว่า แล้วก็แฮนด์เบาเบาเบามากนะครับ ขับขี่ในเมืองค่อนข้างที่จะสบายนะครับผม ขี่ง่ายมากครับสำหรับ แซด เอ็กซ์ หก ใครที่ไม่เคยขี่บิ๊กไบค์มาเลย อาจจะต้องปรับตัวสักอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าถ้าถามว่ามันขี่ง่ายพอๆกับ Ninja สี่ร้อยอ่ะมันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าคุณต้องเรียนรู้การหักแฮนด์นะครับ เพราะว่าซ้ายขวามันไปได้นิดเดียวเองประมาณนี้มา อ่า นี่คือรถเดิมนะครับ ดับก่อนเพราะว่าเปิดแอร์พอดีครับกลิ่นมันคุ้งอยู่ในห้องก็ ใครที่ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับเพียงแค่ว่าเราจะมีมัดจำนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่วิ่งไปเซ็นให้ขออย่างเดียวห้ามติดแบล็คลิสต์ห้ามติดบูโรห้ามติดแท็กซิ่งนะครับ คุณก็สามารถรับรถคันนี้ไปเลยก็ขอให้มีประวัติผ่อนดีนะครับ ถ้าจะฟรีดาวน์นะก็คือมีประวัติบัตรเครดิตก็ได้ แล้วก็ผ่อนตรงจ่ายตรงตลอด แล้วก็เออมีผ่อนรถเล็กก็ได้นะครับฟีโน่เวฟอะไรนะครับ เคยผ่อนตรงมาคุณสามารถมาออกรถคันนี้ได้เลยนะครับ เป็นการ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีดาวน์เนี่ยจะเป็นการดาวน์หลอกที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่าบาทนะครับผม ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คือเอาว่า สี่สูบ หกร้อย ซีซีอ่ะ ผ่อนประมาณไม่ถึง หกพัน น่ะ ใครๆก็ซื้อได้นะครับ เงินเดือนประมาณ หมื่นหกพัน ถึง หมื่นแปดพัน คุณก็คุณก็ออกได้แล้วนะครับ แล้วก็รถเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ระบบไฟสมบูรณ์ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ใครที่อยากได้ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ สามารถโทรหาผมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หรือ แอดไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ หรือเข้ามาดูรถได้ที่กทมวิภาวดี สิบสอง งามวงศ์วาน สี่ โทรนัดล่วงหน้าก่อนครึ่งชั่วโมง วันนี้เดี๋ยวเราไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ